ฝนตกมาสามวันแล้ว แรกๆก็ชอบอยู่ แต่หลังๆนี่ชักจะเกินไปละ ผ้าก็ไม่ได้ซัก ตลาดก็ไม่ได้ไป ดีนะ เราปิดรับหิ้วไปแล้ว หลังจากนี้เราไม่ได้รับหิ้วแล้วนะครับ หน่อหวายที่เอาไปส่งเป็นเคลียร์ยอดเก่าครับ เราไม่รับของตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าแล้ว เพราะอีกไม่กี่วันเราต้องเคลื่อนย้ายครับ ไม่ได้อยู่ที่แม่สายแล้วเนอะ แต่เรื่องย้ายค่อยว่ากัน มาดูวันนี้ครับ ได้แมงมันมา เดินไปเดินมาไปเจอขวยมันอยู่ข้างฐานนี่ครับ ไปเฝ้านั่งเก็บหน้าขวยมันเลย ได้มานิดเดียวครับ พอได้ทอดอยู่ หายากด้วยแมงมันที่ตลาดนี่ไม่มีเลยครับ วันนี้เราก็จะทอดพอกรอบๆโรยรสดีนิดนึง บ่ายกินกับข้าวเหนียวนี่เหมาะเลยครับ เป็นที่สุดของแมลงหน้านี้แล้ว นี่ครับ เก็บทั้งเช้าได้แค่นี้แหละ แมงมันเนี่ยอย่าไปขุดมันนะ ขุดมันนี่มันไม่ออกมาเลย ต้องนั่งเฝ้าเก็บมันอยู่หน้าแขวนนั่นแหละ อย่าไปขุด ถ้าเกิดขุดเนี่ยมันจะไม่ออกมา บ้า ปีนี้ก็ได้กินแมงมันกับเขาด้วย แมงมันมันจะมีตัวผู้กับตัวเมียนะ ตัวเมียเนี่ยอร่อยสุดละ ไปกินข้าวเสร็จแล้วก็เตรียมเคลื่อนย้ายขั้นที่หนึ่ง ก็เริ่มแพ็คของที่ไม่จำเป็นลงกล่องแล้วครับ ผูกมัดรัดตึงให้เรียบร้อย เราขึ้นมามีกล่องใส่เสื้อผ้าสองลัง กระเป๋าใบหนึ่ง กับหัวใจที่เด็ดเดี่ยว หุย อะไรกันครับเนี่ย แล้วมาดูกันครับ วันลงนี่จะมีอะไรเพิ่มมาบ้าง ที่แน่ๆความสัมพันธ์กับแม่ค้าหน้ากาดอะแน่นปึ๊ก ก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางการรับราชการ เราเป็นคนง่ายๆ ไปอยู่ไหนก็ปรับตัวง่ายอยู่ละ ได้โอกาสมาขึ้นอยู่แม่สายรอบนี้ แม่สายให้อะไรเราเยอะมากเลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ